ปะดะ กอดแม่แม่ไหม <laughs> รักแม่แม่เร็ว โอเคผมเราก็จะเดินทางกลับ ทางหารที่ทำงานนะจ๊ะ ไป let's go บ๊ายบายบ๊ายบายลูก จากความขับมือหน่อยกู เปล่า น้ำปัจจัย โอ้ย อากาศดีมั้ยนี่ เหมาะสำหรับขี่รถกลับบ้านนะครับผม ไม่น่าจะเกิน120ป่าเอ้ยเกิดมันลืมมาเนี่ย สวัสดีครับพี่ R15 ไม่ทักกูเลย <laughs> ไป ไอ้ก็ทักคอยนะไอ้ ไปเหงาไหม Let's go let's go ก็เดินทางเข้าตัวเมืองละเอียดนะครับผมแล้วก็ออกจากหารแล้วก็ถึงบ้านเลยนะ ดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ในการเดินทาง มองซ้ายมองขวาดีก่อน โอ้ถนนโคตรดีอ่ะเย้เจ้าขอบคุณพี่เทศบาลแล้วก็พี่กรมทางหลวง แล้วก็พี่ๆสมาชิกก่อสร้างทุกคนนะครับผม ที่ทำถนนดีๆขึ้นมาให้ผมได้ขี่รถแบบ รู้สึก ว่าเหมือนอยู่สนามแข่งไงไม่รู้ ขี่รถแบบสนามแข่งถนนนะ ไม่รู้ว่ามาตรฐานเดียวกันหรือเปล่าแต่น่าจะโอเคนะผมว่า น่าจะใช่เลยนะ ว้าว เราจะไม่ไปนะครับผมถ้าเป็นไฟแดงเราไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ เราจะรอให้ไฟเขียวก่อนเราค่อยไปนะครับ น้องคนนี้นอนมองมอง มองมองมองจะมองแต่ทีดีฟูน อะไรขาวๆแวบๆตรงข้างหน้าวะ บ้าเอ้ย แม่งกูไม่อยากแซงเลย มันจะไปของมันเรื่อยๆเห็นปะ รถบ้ายังขี่เองเอาไปแล้ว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  เอารถมันอยากไปเองเอาอย่างวะ แบบไหนเนาะบัดนี้เอา <laughs> รถเลียนเองครับพี่น้อง คอนเทนต์อีกแล้ว ได้สนุกแน่งานนี้กูว่า โอ้ สนุกจริงๆตอนเล่นโค้งเนี่ย เป็นอะไรที่โอ้โหยอด เหนือจินตนาการ ให้ของแถม รถหัน ขอบคุณที่หลบให้ รถแปลงวะ มันอาจจะเป็นอันดอกจอดเลยเห็นตีไว้เดียวอยู่ เฮ้ยเป็นไงล่ะพี่ฮาเล่ก็หมวยเฉยก็ขอบสวัสดีก็สวัสดีเขาเขาก็สวัสดีเรา แหมขนาดเขารุนไงเขายังสวัสดีเลย แมงกูชี้ไอ้กันที่หาบางขั้นแมงบ่อนอันนั้นบอกเลยว่าสนใจบอกเลย แค่R15แม่งทำขิง หยอก น้อยเราก็มีน้องขับ R15 อยู่นะ เราก็ไม่ต้องขิงเขาหรอก ปล่อยเขาไป ถ้าเขาไม่เต็มใจจะอยู่ เขาพูดนี่อะไรวะ โอเคเรารอไป
A few moments later.
วันนี้ น่าจะต้องใส่เลย <laughs> บ่มีกระเป๋าใส่ อันผมสแกนจ่ายได้ครับ เลขบัญชีบ่ ได้ครับ
A few moments later.
กำลังเฮ็ดเสื้ออยู่ เสื้อแล้วว่าสิไปส่งเพิ่นนั่นล่ะก็เลยว่า ห่าเที่ยเขาส่งกันจั่งซี้นะ
ผมกับเปล่าว่ากันว่าแต่รัฐบาล กลับบ้าน
อ๋อ